ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องเงินทองนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาบอกมาเล่ากับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืม กดติดตามไปด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะครับสำหรับช่องเงินทองนั้นก็จะเป็นช่องที่ นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับเพื่อการศึกษาเพื่อการเก็บสะสมนะครับนำมาฝากพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ และก็ราคาณปัจจุบันนี้ซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ซื้อขายกัน ในยุคใหม่นี้ซื้อขายกันแบบไหนก็จะได้นำมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับกับช่องเงินทองนะครับสำหรับวันนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็จะนำ มาบอกอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับที่มีความแตกต่างนะครับ แตกต่างจุดไหนบ้างแตกต่างยังไงเดี๋ยวมาชมในคลิปนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันแบบไหนแล้วก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมขนาดไหนนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็มีการตีราคาไว้บางเพจให้ราคาไว้ถึงสี่ร้อยบาทนะครับกับเหรียญที่แตกต่างนะครับในพศเดียวกันนะครับมีสองแบบครับเดี๋ยวมาดูได้เลยนะครับ มาพูดถึงกันก่อนนะครับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนั้นของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบมิลลิเมตรน้ำหนักที่สามกรัมนั้น ด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้านี้นะครับด้านหลังนั้นเป็นรูปวัดพระแก้วนี้นะครับ ปีแรกที่ผลิตออกใช้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับเป็นปีแรกที่ได้นำออกมาใช้นะครับและเหรียญปีแรกปีสองเก้านั้นก็ถือว่าเป็นเหรียญที่อยู่ในกระแสเหมือนกันนะครับ มีแบบช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวนะครับ ก็จะมีราคานะครับกับเหรียญปีสองเก้านะครับ วันนี้ นะครับมาพูดถึงว่าเหรียญหนึ่งบาทนั้นปีแรกที่ผลิตก็คือปีสองเก้านะครับเป็นแบบพระเศียรเล็กนี้นะครับผลิตจนถึงปีห้าหนึ่งนะครับและต่อมาเมื่อปีห้าสองนะครับก็จะได้ผลิตเป็นเหรียญใหม่ เป็นเหรียญที่ มีพระเศียรใหญ่นะครับนี่ครับตั้งแต่ปีห้าสองมาจนถึงปีหกสิบนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระเศียรก็จะใหญ่อย่างนี้นะครับแต่ชนิด วัสดุที่นำมาใช้นั้นแตกต่างกันนะครับเหรียญแรกปีสองเก้าจนถึงปีห้าหนึ่งนั้นวัสดุที่นำมาใช้ก็คือคิวโปนิเกิลนะครับ เหรียญนี้แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ สำหรับเหรียญคิวโปนิเกิลนี้แม่เหล็กจะดูดไม่ติดแล้วจะดูดให้ดูนะครับนี่ครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับถ้าเป็นเหรียญคิวโปนิเกิลนี้นะครับ และก็ต่อมาเมื่อปีห้าสองนะครับก็ได้ผลิตเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบใหม่ เป็นชนิด โลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับนี่ครับพระเศียรใหญ่ขึ้นมานะครับตั้งแต่ปีห้าสองจนถึงปีหกสิบนะครับปีสุดท้ายของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือปีหกสิบนะครับรุ่นนี้นั้นรุ่นพระเศียรใหญ่นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับตั้งแต่ปีห้าสองมาเนี่ยครับแม่เหล็กจะดูดติดนะครับแต่ตั้งแต่ปีสองเก้าจนถึงปีห้าหนึ่งนั้น ชนิดราคาหนึ่งบาทนั้นเหรียญ เป็นเหรียญนิกเกิลนั้น แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับแต่ตั้งแต่ปีห้าสองจนถึงปีหกสิบนั้นเป็นเหรียญไส้เหล็กชุบนิกเกิลนั้นแม่เหล็กดูดติดนะครับอย่างที่เห็นอย่างที่ทดสอบให้ดูเมื่อกี้นะครับ และที่บอกว่าเหรียญที่มีสองแบบในปีนี้นะครับ เป็นเหรียญปีพศไหนนั้นมาดูกันได้เลยนะครับนั่นก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทเหรียญนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับนี่ครับ ที่มีบางเพจที่เขาให้ราคาไว้สูงถึงสี่ร้อยบาทเลยนะครับกับเหรียญที่หายากแล้วจะเป็นเหรียญแบบไหนเดี๋ยวมาดูนะครับ เนี่ยครับมีอยู่สองแบบนะครับกับปีห้าเจ็ดนะครับชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับ ชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับแบบพระเศียรใหญ่นะครับปีห้าเจ็ด ด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังนั้นเป็นรูป วัดพระแก้วนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างนั้นก็คือด้านเลข เหรียญนะครับ เป็นคำว่าประเทศไทยนั้น ก็จะมีขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะครับมีอยู่สองแบบนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าแบบไหนนะครับนี่ครับ ดูนะครับ ฝั่งซ้ายของท่านผู้ชมนั้น จะเป็นเหรียญ ที่ว่าตัวหนังสือเล็กนะครับดูนะครับคำว่าประเทศไทยแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้นจะมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็เลขหนึ่งไทยแล้วก็เลขหนึ่งอาราบิกนั้นและก็คำว่าบาทนั้นก็จะแตกต่างกันนะครับ ฝั่งด้านขวานั้นจะเป็นตัวหนังสือบล็อกใหญ่นะครับบล็อกหนานะครับ คำว่าประเทศไทยก็จะหนาทึบนะครับพศสองห้าห้าเจ็ดนั้นก็จะเป็นตัวหนาและก็ใหญ่ขึ้นนะครับเลขหนึ่งไทยตัวบง นั้นก็จะใหญ่หนานะครับแล้วก็เลขหนึ่งอาราบิกกับคำว่าบาทนั้นก็จะหนากว่า ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับเป็นเหรียญ แบบตัวหนังสือเล็กนะครับเนี่ยครับมีความแตกต่างกันอย่างที่เห็นเลยนะครับ นำมาให้ชมกันนะครับว่าความแตกต่าง นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับพศสองห้าเจ็ดนั้นก็จะตัวใหญ่กว่านะครับหนากว่า เหรียญด้านซ้ายนี้ตัวหนังสือพศสองห้าเจ็ดนั้นก็จะเล็กกว่านะครับ คำว่าประเทศไทยตัวก็จะเพียวเอ่อเพียวกว่านะครับตัวนี้ก็จะหนาทึบกว่านะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ ให้สังเกตดูนะครับและเหรียญที่มีราคาที่เขาให้ราคาไว้ก็คือเหรียญหนานะครับ ฝั่งขวานะครับ ตัวหนังสือหนาอย่างนี้เขาให้ราคาไว้ถึงสี่ร้อยบาทนะครับมีบางเพจนะครับที่เขา วางราคาไว้ถึงสี่ร้อยบาทนะครับก็อยากให้เก็บสะสมกันนะครับกับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีความแตกต่างนะครับ กับ ตัวเลขด้านหลังนะครับหรือว่าบล็อกด้านหลังนั่นนะครับ มีตัวหนังสือหนาแล้วก็ตัวหนังสือบางนะครับฝั่งซ้าย ก็จะเป็นตัวหนังสือบางฝั่งขวาจะเป็นตัวหนังสือหนานะครับเนี่ยครับ นำมาเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับสองเหรียญนะครับที่มีความแตกต่างนะครับ กับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับใครมี หรือสังเกตดูนะครับ เก็บไว้เลยนะครับถือว่าในอนาคตนั้นราคาดีแน่นอนนะครับกับเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ และทุกชนิดราคาของพ่อหลวงนะครับเหรียญหมุนเวียนทุกชนิดราคาอยากให้เก็บสะสมกันนะครับเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ หมดไปจากในระบบแน่นอนนะครับทุกเหรียญนั้นเก็บไว้เถอะครับในอนาคตอนาคตนั้นมีราคาแน่นอนนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังพอหาเก็บได้ก็เก็บไว้นะครับ แต่ให้เก็บเหรียญที่ใหม่ๆนะครับก็จะมีราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญที่สึกหรอมาก ก็อาจจะราคาก็จะถูกนะครับอยากแนะนำถ้ามีเก็บก็อยากให้เก็บเหรียญที่ ความสึกหรอน้อยนั่นแหละครับ คลิปนี้ก็แนะนำมาฝากกันกับช่องเงินทองนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับวันนี้อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้านข้างเขากำลังก่อสร้างนะครับก็ฝากขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่นำมาฝากกันฝากบอกไว้สำหรับใครที่อยากซื้ออยากขายเหรียญนะครับสามารถถ่ายรูปเหรียญของเรา ฝากซื้อฝากขายกันในเพจหรือในเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์ก็ได้นะครับหลายๆเว็บไซต์นะครับ ฝากซื้อฝากขายถ่ายรูปเหรียญฝากขายไว้ได้เลยนะครับถือว่าช่องทางการซื้อขายนั้นเปิดมากนะครับทุกวันนี้กับการซื้อขายทางออนไลน์นะครับ ถือว่าเราไม่ต้องไปเดินหาขายให้ยากนะครับถ่ายรูปเหรียญโพสต์ลงขายได้เลยอยู่กับโทรศัพท์เราก็ได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้แล้วก็ เผื่อให้ใครมาติดต่อเราได้นะครับเป็นการฝากขายนะครับหรือใน Facebook ของเราก็สามารถถ่ายรูปลงขายนะครับทุกวันนี้เปิดกว้างกับการซื้อขายออนไลน์นะครับลองดูถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับกับการที่อยากซื้ออยากขายเหรียญนะครับก็สามารถ ลงซื้อลงขายได้ในเว็บไซต์ซื้อขายออนไลน์กันนะครับ หรือจะเข้าไปตรวจสอบดูกับการซื้อการขายก็ได้นะครับว่าราคาเหรียญแต่ละเหรียญนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม